นำต้นไม้ออกจากเข่ง ก่อนที่นำจากเข่งนี้เราก็ต้องมีการเตรียมตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะนำ ต้นไม้ออกจากเข่ง หรือลงหลุมเนี่ยเราจะต้องงดน้ำประมาณ สี่ห้า วันหรือหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะครับ เพื่อให้รากและกระดินนั้นหดตัว ไม่เกาะติดอยู่กับ ตะกร้านะครับเดี๋ยวเราจะยกให้ดูนะครับ ก็จะใช้ ผมจะใช้มือจับต้นนะครับในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ยกออกมาเลย นะครับ ยกดินออกมาในลักษณะนี้ นะครับ นะครับง่ายได้เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่งดน้ำก่อนนะครับ ดินมันก็จะเปียกแฉะแล้วก็ตุ้มดินแตกทำให้รากเกิดความเสียหายนะครับเพราะฉะนั้นการทำงานของเราก็จะบวนก็จะผ่านกระบวนการคิดกระบวนการวางแผนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะ หาใบไม้อะไรมารองนะครับ ตอนนี้ถ้าหาไม่ได้เราก็จะใช้ ใบไม้อะไรก็ได้นะครับเท่าที่มีนะครับบังเอิญผมมี ใบไม้อันนี้ผมก็ใส่ลงไป เราใส่ตรงนี้นะก้นกระถางนี้ก็เพื่อที่จะให้ มันมีการระบายน้ำดี นะครับ จากนั้นเราก็จะตักดินใส่ส่วนหนึ่ง นะครับ ประมาณครึ่ง กระถางนะครับ เท่าดินเดิมของมัน เสร็จแล้วอีกอันหนึ่งผมก็จะใส่หินลงไป นะครับ ใส่หินลงไปเพื่อช่วยให้พืช ระบายน้ำได้ดียิ่งขึ้น มาดูตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะแกะดินเดิม นะครับเราจะใช้มือ แกะแกะดินเดิมออกไปบางส่วน แกะดินเดิมออกไปบางส่วนลักษณะนี้นะครับ ตรงด้านล่างก็จะเป็นราก เห็นไหมครับ ตรงด้านล่างก็จะเป็นราก อันนี้ก็คือจริงๆแล้วต้นมันพร้อมปลูก แต่ว่า ช่วงนี้ ผมยังไม่พร้อมนะครับ ก็จึงทำการขยายนะครับหรือเก็บเอาไว้ในตะกร้าก่อน นะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ นำไปใส่เข่ง เพื่อที่ว่าเวลาเรารดน้ำแล้วดินจะได้ไม่กระเด็น นะครับ และสิ่งสังเกตนะครับ ตรงบริเวณโคนนี้นะครับ ซึ่งเป็นรากหายใจนั้น เราจะไม่อะไร เราจะไม่เอาเอาอะไรไปปิดไปทับนะครับ เราจะถมบริเวณด้านข้างเท่านั้น เสร็จแล้วบริเวณที่เราจะรดน้ำเราก็จะลดบริเวณที่มีใบไม้นะครับ หรือบริเวณที่เป็นช่วงต่อ ระหว่างดินเก่ากับดินใหม่ นะครับ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าดิน มันไม่พอเราก็เพียงแต่เติมดินลงไป ก่อนที่จะเติมดินนั้นเราจะต้องปรับปรุงดินให้มีคุณภาพ มีสารอาหาร มีความร่วนซุยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ดินเดิมเราก็จะต้องเอาดินเดิมบางส่วนออกไป เพื่อให้รากบางส่วนนั้นหลุดแล้วก็ลอยออกมาเพื่อที่จะไปชอนชัยหาอาหารจากดินใหม่ เป็นการเชื่อมต่อระหว่างดินใหม่และดินเก่านะครับ เหตุที่เราทำเช่นนี้ก็เพราะว่าเราต้องการให้ราก แผ่แผ่ออกไปนั่นเอง พอแผ่ออกไปแล้วสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือยอดมันจะพุ่ง นะครับ ลำต้นก็จะโตขึ้นนะครับ ยอดก็จะสูงขึ้น ในลักษณะนี้นะครับ ไม่ว่าท่านจะนำไปปลูกในหลุม เมื่อถึงฤดูกาลถัดไป หรือท่านจะเลี้ยงต้นไม้ในเข่งนะครับ พอถึงระยะเวลาหนึ่ง ดินก็ต้องหมดอาสารอาหารไป ดินก็ต้องเกิดการแน่น เราก็เปลี่ยนดินโดยวิธีนี้นะครับเพราะฉะนั้น ท่านก็คงได้ทราบแล้วว่านะครับดินที่จะนำมาผสมนั้นใช้อัตราส่วนอะไรใช้อะไรบ้าง นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์สำหรับท่านไม่มากก็น้อยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูม่อนด้วยนะครับ